กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมมาตรงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าแตครับท่านผู้ชมน้าแตนี่ก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งเนาะครับเนาะ อ้ายที่ตายไปแล้วมาบอกเลขนี่ก็บอกแม่นครับ แต่งวดต้องหันน่ะหลุดเนาะครับเนาะงวดต้องหันหลุดครับ แต่งวดนี้มาสามโตวครับท่านผู้ชม อ้ายตายมาดึงขามาปลุกบอกเลขสามโตวครับท่านผู้ชมเนาะ น้าแตนี่เพิ่นได้ขุดมันไปขาย อ้ายก็เลยถามว่ามึงขายได้จักบาทล่ะว่าซั่น ขายมันน่ะนะ น้าแตก็เลยบอกราคาไปว่าเลขตัวนี้ ราคามันนั่นล่ะมันจะออกว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ทะเบียนรถกระบะที่น้าแต ขี่รถ เอามันใส่ไปขายน่ะ เป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะก็ไปรับชมกันครับน้าแตก็นั่งอยู่กระท่อมหมองเก่าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าอ้ายสิมาบอกสามตัวเด็ดๆเป็นตัวใดครับรับชมกันครับสวัสดีครับน้าแตสวัสดีครับโอ้
สวัสดีจ้า
ได้มาติดตามน้าแตอีกครั้งหนึ่งโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเงี้ยข่าวว่าฝันเด็ดแฮงครับท่านผู้ชม นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่ล่ะครับผมอยู่บ้านน้าแตนี่เนาะครับเนาะอ่าฝันว่าจังไดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับน้าแตครับ
โอ้ก็ฝัน ฝันว่าได้ย่างไปนำไร่นำนานี่ล่ะ
ครับ
ก็ฝันเห็นอ้ายคือจั่งบ่ทันตายนี่ ฝันว่าได้คุยกันถามกันนี่ล่ะเฮ็ดเวียกอยู่นี่นำหมู่นี้ขุดมันขุดหยังไปขาย
อืม ครับ
ขุดมันไปขายบางสองสามมื้อหั้น
โอ้ขุดขุดมันสำปะหลัง
ขุดมันสำปะหลัง
ครับ
ปลูกหว่างปีใหม่นี่
ครับ
ก็ได้ขุดไปขายได้มัน บ่หลายดอกมันครึ่งรถ
ในมัน ในมันเครื่องรถ
ได้มันครึ่งรถปิกอัพเท่านั้น้มัน
โอ ครับผมครับผม ในมันเครื่องรถปิกอัพก็ดีเนาะครับเนาะ จั่งใดอีกครับ
ก็ย่างไปก็ไปเห็นกันก็ได้ถามกันว่าขายมัน ขายมันได้หลายปานใดว่าซั่นเพิ่นถาม
ครับ
บ่ได้หลายแหล้วว่าขายมันได้ หกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทว่า
ครับ หกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
หกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
ครับ อืม
ก็เลย ไปซื้อว่าสิไปซื้อเลขสามตัวมาไว้อยู่
ครับ
มันใกล้สิออกก่อนสิซื้อมาไว้
ครับ
แฮ่งเขามีแต่เลขอั้นเบิดคุมื้อนี่
ครับ อ้าย
บ่หั้น
อ้ายที่ผู้เพิ่น เพิ่นเสียที่มาบอกเลขงวดก่อนๆนี่เนาะครับน้าแตเนาะ
แม่นคือคือเห็นกันคือจั่งบ่ทันตายนะ
โอ้
เห็นกันคือจั่งอยู่ยังเป็นคนถามกันนี่นะ
ครับๆ ครับๆๆๆ เพิ่นบอกเลขอยู่บ่ครับ
เพิ่นบ่บอกแหล้วเห็นถามกันบาดนี้ มานอนได้ฝันว่า อั่นลืมแล้วบ่เพิ่นว่าอั่นหกร้อยยี่สิบเจ็ดเพิ่นว่า
โอ้หกร้อยยี่สิบเจ็ด
ก็เลยหูเมื่อขึ้นบาดว่าแม่นหยังน้อบัดหกร้อยยี่สิบเจ็ดก็เลยโอ๊ย
ครับ
ไปขายมันได้หกร้อยยี่สิบเจ็ดเพิ่นเลยมาทวกว่าอั่น อย่าลืมได้สองอั่นหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนั่นเพิ่นว่า
โอ
บาด้นี้ก็เลยหูเมื่อขึ้น
ครับ
หูเมื่อขึ้นก็ นึกว่าอันเป็นอีหลีก็บ่เห็นกันซ้ำ
เออหายแวบเลย <laughs> โอ้
บ้านนี้ก็ เลขสองตัวนั่นก็ มักหนึ่งหาบาดนี้
หนึ่งห้า
หนึ่งหา
หนึ่งหนึ่งห้าอันกับกับตัวงวดก่อนๆที่ฝันเที่ยวก่อนๆไปทำบุญมาแล้ว อัน
กับสองเกต
สองเจ็ดตัวนั้นก็
ข้างอันสามตัวนั่นหกสองเกตคันซื้อสามตัวนั่น
โอ้สามตัวเป็นหกสองเจ็ดเข้าใส่กัน
แม่นบ้านบ้านนี้อันก็ได้ไปซื้อมาใหม่อีกบ้านนี้
หยิบอิหยังมาอีก หยิบมาให้เบิ่งอีกแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
อันเด็กไทยสิบห้าใบลอตเตอรี่
โอ้ มักสิบห้านำ
แม่นมักสิบห้านำเลขสองตัวนี่
ครับศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งห้าจักใบล่ะครับนาแต่
ใบเดียวเลยนะซื้อ
โอ้หกล้านเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> หกล้านกับสิบสองล้านให้นาแต่เลือกเอาเด้อ
แม่นตัวนี้ ตัวตัวสิบสองล้าน
<laughs> อันใส่ใส่ตัวใบก่อนๆน่ะนาแต่มาเบิ่งนะครับ
ใบ ใบก้อนๆก็
ยกขึ้นให้เบิ่งนะครับ
นี่เด้ใบก้อนๆนี่
ใช่ครับ
นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเสียง
สิบสองล้านกับหกล้านนี่
ครับ ตัวนี้แปดแปดยังก่อนนะนะ แปด สี่หก
สามแปดสี่
อุ้ยสามแปดสี่หก สองเจ็ด
ตรงกับเลข
สามแปดสี่หกสองเจ็ดสามแปดสี่หกสองเจ็ด แต่ราคามันนี่ก็ตรงกันกับเลขชุดนี้เนาะ
แม่นนะคะ มันก็ตรงกับเลขสุดนี่ล่ะสุดเลขสามตัวนี่
โอ้ หกสองเจ็ดนี่เนาะ
หกสองเจ็ดนี่
ครับแต่สิบห้านี่ก็มักคือกัน
สิบห้าก็มักคือกันนี่ปันประตูสิบห้าปันว่าผู้เฒ่าเพิ่นเอาของมาฝากไว้นำ
โอ้กระดาษสองแผ่นนั่นเนาะ
แม่น
อืมครับครับครับ อ้าวเป็นชุดเดียวกันคือเก่าเนาะครับนาแต่เนาะ พี่อ้ายก็ มาย้ำราคามันลืมแล้วบอกว่าสั่นบ่
<laughs>
โอ้ครับเอาลงเลยครับนาแต่เอาลงเลยล่ะครับผมโอ้ยให้มีโชคใหญ่เด้องวดนี้เนาะ
สาธุ
ครับผมสาธุให้ได้สิบสองล้านเด้อครับให้ได้สิบสองล้านครับผมให้โชคให้มานเนาะครับเนาะ
สมพรปาก
ก็ลองเบิ่งเนาะนาแต่เนาะ
ให้โชคให้มัน เอฟ ซี ได้ได้พวกก็ติดตามได้สิได้มีโชคมีลาภมีนำอีก
ครับ พี่อ้ายว่าจังไดอีกบ่ครับนาแต่
เพิ่นก็มีแต่บอกว่าอันอย่าลืมราคามันตัวนี้เด้อหกร้อยยี่สิบเจ็ดนี่เพิ่นแต่ว่าเท่านี้แล้ว
อืมครับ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 
แบบ แบบผมเมื่อบานนี้
อ่า ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหน่อยอันทะเบียนรถที่แกมันนี่ฮู้บ่บาดนี่
ทะเบียนรถสิแก้วก็ทะเบียนรถเจ้าของนี่แล้ว
ทะเบียนหยังครับทะเบียนหยังครับ
ทะเบียน แปดสี่สี่หนึ่ง
แปดสี่สี่หนึ่ง
แม่น
โอ้ทะเบียนรถเจ้าของเนาะ
ทะเบียนรถเจ้าของ
รถกระบะเจ้าของนี่ล่ะ
กระบะขางเจ้าของ
เออห่างกับบ่เป็นหยังบัดแต่แกมันไปขายได้เงินเนาะครับเนาะ <laughs> แปดสี่สี่หนึ่งเนาะ
แม่นแปดสี่สี่หนึ่ง
ว่าหรือสิมาทะเบียนรถก็ได้ได้เนาะ
มึงหันดอกสิบเจ็ดบ่
ครับโอ้รถจอดอยู่ไสล่ะนี่เนาะ
จอดอยู่เทิงเรือนพู้นแหล้วโดด
โอ้พุ่นอยู่ทางพุ่นโอ้ครับครับครับ
จอดอยู่เทิงบ้านพู้น
เดี๋ยวสิไปส่องให้ เอฟ ซี เบิ่งนำก่อนเนาะคันแจมันเนาะ ถ้าร้อยมาทะเบียนรถก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมกะ บ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะน้าแต่
บ่
ครับผมโอ้ย
บ่มีดอก
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณน้าแต่หลายๆครับ ที่ให้ตัวเลข เอฟ ซี กับบ่าวแอมเราทงเอาไปเสี่ยงโชคงวดวันที่สิบหกนี่ครับเนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณครับน้าแต่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะครับเนาะ ทะเบียนรถน้าแต่จอดอยู่ทั้งบ้านพี่ครับ บ้านหลังใหม่ของเพิ่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ทะเบียนรถคันที่แก่มั่นครับท่านผู้ชม อันนี้บ้านนาแต่ที่เพิ่นสร้างใหม่ครับอยู่อยู่หม่องที่ท้ายนั่นเป็นเถียงนาเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นเถียงนาเพิ่นครับ ครับผมท่านผู้ชม แปดสี่สี่หนึ่งแปดสี่สี่หนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ คาถามักทะเบียนรถนาแต่ก็เอาไปจัดลอตเตอรี่เนาะครับเนาะให้มีโชคใหญ่ครับนาแต่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาแอมเราตรงกับสิจดตัวเลขของนาแต่ไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขครับก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขบ่าวแอมเราทงนี่ได้มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้าแตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผีอ้ายมาบอกว่าซั่น ผีอ้ายมาหาอย่าลืมซื้อเด้อหกสองเจ็ดหกสองเจ็ดครับ แล้วก็หนึ่งห้าผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางมาให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหนึ่งห้านี่น้าแตก็มักครับ สองเจ็ดนี่ตัดเลนเด้อครับท่านผู้ชมเด้อสองเจ็ดหกสองเจ็ดกับหนึ่งห้าครับ ทะเบียนรถนี่ที่แก่มันไปขายขนมันไปขายก็คือแปดสี่ สี่หนึ่ง แปดสี่สี่หนึ่งครับท่านผู้ชมก็ตัดเลนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้มีโชคใหญ่ครับน้าแตครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เป็นโค้งสุดท้ายของน้าแตเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ ให้มีโชคใหญ่ร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ